สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบเจอกับพี่ยุ้ยอีกแล้ว มากินอีกเช่นเคย และเมนูที่พี่ยุ้ยชอบมากๆเลยก็คือปลาแซลมอนครับผมอาหารญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ย I love สุดตอนนี้พี่ยุ้ยก็ไปซื้อมาจากแมคโครแล้วก็มาแล่เอง นี่หั่นสวยขึ้นแล้วนะ ฉันบอกพวกเธอเลยเรามีโชยุข้าวจากเซเว่น น้ำลายแตก เอาจริงๆนะพี่ยุ้ยลืมซื้อตะเกียบมา พี่ยุ้ยชอบนะ ซื้ออะไรมากินแบบนี้ที่บ้านอ่ะมัน private ดี แต่ถ้าไปกินข้างนอกพี่ยุ้ยก็ชอบเหมือนกันเพราะมันไม่ต้องล้างไง ไม่ต้องล้างจานเข้าใจปะเออนี่แกดูคำนี้ดูควันขึ้นควันขึ้น วาซาบินี่ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะเนี่ยพี่ยุ้ยชอบวาซาบิที่มันขึ้นกว่านี้นะคะแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องขึ้นก็ดี มันก็จะได้รับรสชาติปลาเต็มๆนะ แก วันนี้เรามีเรื่องเล่ากันดีไหมครับทุกคน ตามลั่นเลยอะ <laughs> วันเนี้ยพี่เปิด Netflix ไปใช่ไหมแล้วมันก็มีเรื่อง Prince of Egypt อะขึ้นมาเป็นอันดับแรกพี่จำได้ว่าเรื่องนี้จาก DreamWorks อะพี่ดูแล้วแหละแต่ว่าความทรงจำมันก็เลือนลางไปแล้วใช่ปะเพราะว่ามันก็นานแล้วพอเห็นปุ๊บพี่ก็กดเข้าไปดูเลยครับเพราะว่าพี่ชอบพวกโบราณคดีไม่อะไรประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับอียิปต์อะเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะครับแล้วพี่ว่าทุกคนก็คงคุ้นชินเรื่องเกี่ยวกับกษัตริย์ราเมซิสกับโมเสสอะไรแบบนี้พอเราแบบโตขึ้นอะเข้าใจปะเราก็จะเริ่มเก็บรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆบางอย่างแบบลืมมองจุดนี้ไปลืมใส่ใจจุดนี้อะไรเงี้ยพอกลับไปดูอีกครั้งมันสนุกขึ้นนะ แล้วที่สำคัญเลยเพลงในเรื่องคือดีมากทั้งเวอร์ชันภาษาอังกฤษและเวอร์ชันภาษาไทยคนที่แปลเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยพี่บอกเลยนะว่าเก่งมากเพราะเขาร้อยเรียงถ้อยคำได้แบบดีเยี่ยมเลยอ่ะพี่ว่านะคือเข้าใจแล้วมันดูขลังแล้วมันดูเป็นแบบ อียิปต์แล้วก็เพลงเพราะมากๆพี่ประทับใจเรื่องนี้ตั้งแต่เพลงเปิดแล้วเป็นเพลงที่ชาวฮิบรูเนี่ยกำลังทำงานหนักสร้างพีระมิดสร้างอะไรให้แบบกษัตริย์ของอียิปต์นะครับโอ้พระองค์อย่าหลงลืมเราถูกทรายแผดเผาในใจเข้าใจไหมปลดปล่อยเราไปสู่ดินแดนพันธสัญญาจงช่วยพาดังบัญชาเคยให้แล้วเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับที่พี่ชอบมากเลยก็คือโมเสสเนี่ยกลับมานะครับหลังจากหายไปรู้ว่าตัวเองเป็นฮิบรูแล้วอะไรนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็กลับมาเพื่อเอาคนของเราเนี่ยชาวฮิบรูที่ทำงานที่ท่านอยู่ที่เป็นทาสท่านกลับไปยังดินแดนพันธสัญญาของเราอะไรเงี้ยฉากนั้นนะมันจะเป็นฉากที่ โมเสสกับราเมซิสเนี่ยเขาแบบว่าปะทะคารมกันก่อนเคยเป็นพี่น้องกันอยากให้ท่านสุขสันต์ทุกวันเวลาไม่ได้หวังใดมากไปกว่านั้นต้องฉันชอบอะไรที่มันเป็นแบบโอเปร่าดูแบบยิ่งใหญ่ประสานเสียงกันแบบมีคอรัสเยอะๆอะไรเงี้ยฉันชอบมากจริงๆแล้วที่สำคัญเลยเพลงที่เป็นไคลแม็กซ์สำหรับพี่ยุ้ยเลยนะครับคือเพลง When You Believe มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ When You Believe ที่มารายแครีร้องกับวิทนีย์ฮุสตันอ่ะนั่นแหละเพลงนั้นอ่ะ เรานั้นพร้อมหยัดยืนเข้าใจไหมมันทรงพลังแล้วเธอถ้าเกิดเธอไปดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคือเขาจะแบบส่งพลังกันแบบโอ้โหทั้งมารายทั้งวิทนี่เนี่ยเขาจะแบบพวกแกฉันขนลุกทุกครั้งทุกคำพูดที่มันออกมาทุกคำร้องเลยอ่ะพวกแกถ้าเกิดพวกแกอินนะมันอินจริงๆนะเว้ยกูเนิร์ดไปปะวะคือไม่ได้เนิร์ดเข้าใจไหมเดี๋ยวเรากินคำนี้ก่อน โอ้อุณหภูมิปลาไม่ได้แล้วมันอยู่กับข้าวนานไง คือถ้ามันชอบมันรักอุ้ยลงมาตั้งแต่ อันนั้นพี่ยุ้ยยอมรับเลยก็ได้ว่าพี่ยุ้ยเนี่ยคนที่ชอบอะไรแบบนี้นะครับ musical เพลงประกอบละครเพลงประกอบภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งเป็นเพลงที่มันแบบ touch ใจเรานะมึงเอ้ยกูฟังอยู่นั่นแหละฟังไม่ต่ำกว่า10 รอบอ่ะYou believe นี่อร่อยมาก <laughs> นั่นแหละพี่ยุ้ยบอกเลยว่าพี่ยุ้ยเนี่ย ชอบดูการ์ตูนมาก คือเอาจริงหนังกับการ์ตูนเนี่ยพี่ยุ้ยว่าพี่ยุ้ยดูพอๆกันเลย แต่ก็หนังมันก็มากกว่าอยู่แล้วแหละเพราะว่าการ์ตูนอ่ะมันน้อยกว่าหนังอ่ะผลิตมามันน้อยกว่าหนังนะครับแต่ถ้าเลือกดูได้อะไรเงี้ยพี่ยุ้ยถ้าพี่ยุ้ยไม่พลาดนะพี่ว่าเก็บหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ยุ้ยขอตัวไปกินก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะพาชวนหิวอีกเหมือนเดิมบ๊ายบาย